สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้นะผมก็จะมาเป็น จะมารีวิวนะครับ เป็นชุดเสียงกลางสิบนิ้วนะครับ อันนี้ผมก็สั่งมาทีละอย่างครับ สั่งมาไว้ประกอบเองนะครับ อันนี้ขันน็อตยังไม่หมดนะครับ ดอกสิบนิ้วขันแค่สองสองตัวนะครับ บนกับล่าง ดอกสิบนิ้วนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา ในราคาพันกว่าบาทนะครับ สเปคก็เป็นสิบนิ้วโครงปั๊มนะครับแม่เหล็กร้อยสี่สิบพอยน่าจะห้าสิบนะครับ อันนี้ เล่นโลได้เล่น mid high ได้นะครับ อันนี้ผมเอามาเล่นอ่า mid high นะครับ จะทำเป็น mid high ไม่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 ได้เล่น mid low นะครับ เสียงแหลมก็เป็นของแบรนด์บูเวียมครับ บอยไทเทเนียมครับ สีน้ำเงิน เป็นของแบรนด์บูเวฟนะครับ ส่วน switching ตัวนี้ก็ผมซื้อมาในราคาพันกว่าบาทนะครับ เป็นร้อยหกสิบ น่าจะร้อยหกสิบสองแอมป์เดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ ซื้อมาพันกว่าบาท ส่วน power ที่ผมใช้ขับนะครับ ก็เป็นของคาร์ด เอ บี นะครับ เป็น เอ บี สองร้อยเจ็ดสิบจุดสี่ นะครับ ก็แบรนด์ของเขานะครับเขาสกินแบรนด์มา จะเปิดผ่านโทรศัพท์นะครับ ไม่ได้ต่อผ่านปีนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูนะครับ เปิดสวิตชิ่งก่อนนะครับ เสียงพัดลมก็จะดังหน่อยนะครับ ดังประมาณหนึ่งเลยนะครับพัดลม เราเปิดเครื่องเปิด power ก่อนครับ อ่า เราจะมาลองฟังเสียงสักเพลงสักเพลงหนึ่งนะครับ เปิดแรงยังไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันดึกแล้วนะครับ จะเปิดพอได้ฟังนะครับ เปิดผ่านโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ เสียงพัดลมก็จะดังหน่อยนะครับผม
เชิญชาเชิญสิงห์ครับกับอะคูสติก จำตามสัญญาอ้ายจากบ้านนาไปหาขายแรงเก็บเงินเพื่อสิไปแต่งเป็นเคยไฟแรงที่สัญญาไว้ ยามหอดหน้าหนาวอ้ายได้ยินข่าวว่าน้องมีภัย นั่งกอดกันในรถคันใหญ่หอมแก้มกันไปบ่จำสัญญา น้องคงสิลืม คนหาที่อยู่แดนไกล เขาเคยสัญญากันไว้เงินพร้อมเมื่อใดบ่ให้ท่าจำเหงา เขาพาไปกินพิซซ่าไอายกินมาม่าอยู่ในห้องเศร้า เจ็บปวดแค่นอตัวเรา อายเศร้าน้องบ่จำสัญญา สร้างหัวมันทอ อกหักสำนีบ่ตาย ถ้าบ่ฮักอายให้เจ้าไปบ่ต้องมาเจอ รักแค่ชั่วคราวอายสิจำสิบ่ขอเจอ ที่ผ่านมาสิที่ว่าละเมอ เพื่อรักคนที่บ่จริงใจ ตอนนี้ไปความรักสองเราให้จบแค่นี้ ก็ขอให้น้องโชคดีขอให้มีความสุขกับเขา อย่าห่วงทางนี้ทิมอายแล้วอายก็คือแฟนเก่า